ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงเคล็ดในการสวดมนต์หรือท่องคาถาให้เกิดผลแบบง่ายๆ การสวดมนต์นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับทุกคนในยุคนี้ สะดวกมากในทุกเพศทุกวัย และไม่ใช่เรื่องของคนแก่ คนเคร่งครัดอีกต่อไป เหมือนที่เคยเป็น และเราเข้าใจผิดกันอย่างนั้น บทสวดมนต์ต่างๆ มีการเผยแพร่ออกมามากมาย ในรูปแบบต่างๆ ที่เห็นกัน และได้ยินกันจนเคยชินมากมาย แต่มีการสวดมนต์ให้เกิดผลดีต่อชีวิต ตามที่ทุกคนปรารถนานั้น ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำว่า หากจะให้ได้ผลจริง หรือดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั้น ควรจะต้องเริ่มจาก 1. ต้องเป็นคนดีและมีบุญของตนเองเสียก่อน 2. หมั่นทำบุญและอุทิศบุญเพื่อให้เหล่าองค์เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าของคาถาคุ้มครองอวยพร 3. แผ่เมตตาอุทิศบุญ ปรับภพภูมิเทวดารักษาตัว และดวงจิตวิญญาณอยู่เสมอ และ 4. รวมสมาธิให้แน่วแน่มั่นคงก่อนสวดมนต์และหลังสวดมนต์ และนี่ก็คือ 4 เทคนิคในการท่องคาถาให้เกิดผลได้จริงๆแบบง่ายๆ และอีกหนึ่งเทคนิคที่จะมาฝากกันสำหรับการท่องคาถาให้เกิดผลก็คือ การกลั้นหายใจแล้วท่องคาถา โดยจะขอยกคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงมาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะ สำหรับเทคนิคการท่องคาถาให้เกิดผลจริงแบบง่ายๆ เทคนิคที่ว่าคือกลั้นใจแล้วท่องคาถา ในขณะที่กลั้นใจนั่นแหละ ได้ผลชัวร์ส่วนจะได้มากน้อยก็อยู่ที่ว่า ในขณะที่กลั้นใจนั้น สมาธิของคุณนิ่งแค่ไหน แต่ที่แน่ๆ คือในขณะที่กลั้นใจนั้น จิตคุณนิ่งเป็นสมาธิแน่นอน แต่จะอยู่ที่ระดับไหนเท่านั้นเอง ขอยกคำสอนของพระอาจารย์ที่ท่านได้เคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้ ให้ทุกท่านได้ฟังกัน ท่านบอกไว้ดังนี้ ในเรื่องของคาถา ถ้าจะว่าไปแล้วนักปฏิบัติธรรมทุกคนควรจะซักซ้อมการใช้พระคาถาต่างๆไว้ เพราะว่าเรื่องของคาถาให้ผลง่าย แค่อารมณ์ใจของเราสูงกว่าอุปจารสมาธินิดหนึ่งก็เริ่มให้ผลแล้ว เขาเรียกว่าอุปจารฌาน คืออารมณ์ใจเริ่มทรงตัวแน่วแน่ ตอนนั้นความฟุ้งซ่านไม่มี จิตก็เริ่มมีกำลัง ดังนั้นจะเห็นว่าถ้าจะใช้คาถาแบบโบราณโบราณ คาถาหลายบทท่านให้กลั้นใจว่า อย่างเช่นกลั้นใจว่า3จบ 7จบ 9จบ ตอนที่เรากลั้นใจจิตจะนิ่ง ไม่นิ่งก็ไม่ได้ เพราะจะตายอยู่แล้ว เนื่องจากไม่หายใจ พอจิตนิ่งก็จะเกิดพลังขึ้น ถ้าเราทำคาถาใดคาถาหนึ่ง แล้วเกิดผล เราจะเกิดความมั่นใจ พอเกิดความมั่นใจ ก็จะเอากำลังระดับนั้นไปใช้กับคาถาทุกบท จะได้ผลเหมือนกันหมด แต่คราวนี้คาถาที่ได้ผลนั้นเกิดจากสองสาเหตุ อาตมาค่อนข้างจะค้นคว้ามาเยอะ สมัยก่อนหลวงพ่อวัดท่าสุง ท่านหลอกให้ทำนู่นทำนี่ บทนู่นก็ดีลูก บทนี้ก็ดีลูก ว่าไปเรื่อย แล้วก็ไปรายงานท่านเวลาทำได้ผลแล้ว คาถาที่ได้ผลเกิดจากสองสาเหตุ สาเหตุแรกจิตเรานิ่งพอ สมาธิทรงตัวพอ เกิดผล แต่ว่าเกิดในระดับหนึ่งเท่านั้นไม่เต็มที่ คาถาจะเกิดผลอย่างเต็มที่ ต้องเข้าใจแตกฉานในตัวคาถานั้นด้วย ถ้าใครเคยอ่านประวัติหลวงปู่ปาน หลวงพ่อวัดท่าสุง ท่านบอกไว้ว่าท่านโดนผีกดมือไว้ กดมือซ้าย พอเอื้อมมือขวาไปหยิบหวาย ผีก็กดมือขวาไว้ เป่าคาถาใส่ผีก็บอกว่า กูไม่กลัว มึงท่องได้ครึ่งเดียว สุดท้ายหลวงพ่อท่านบอกว่าไม่มีที่พึ่งแล้ว มานึกขึ้นได้ว่าสามโลกนี้ไม่มีใครเหนือกว่าพระพุทธเจ้าอีกแล้ว ในเมื่อไม่มีใครเหนือกว่าพระพุทธเจ้าอีกแล้ว ผีก็ไม่มีทางเหนือที่จะกว่าพระพุทธเจ้าได้ เพราะฉะนั้นเราขอพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง แล้วท่านก็ว่า พุทโธ เป่าทีเดียวผีหกเขมรไปเลย นี่คือการที่เข้าถึงเข้าใจในตัวคาถาจริงๆ ทำให้กำลังสมาธิทั้งหมดเกิดขึ้นจากความเชื่อมั่นและความเคารพอย่างแท้จริง ถ้าใครสามารถทำถึงตรงจุดนี้ได้ คาถาทุกบทนอกจากจะได้ผลแล้ว ยังได้ผลมหาศาลอีกด้วย และจะขอแนะนำอีกเคล็ดลับของการสวดมนต์หรือการท่องคาถาให้ศักดิ์สิทธิ์และได้ผล โดยหลวงพ่อบุญนาคเขมปัญโย วัดอนงคาราม พระเกจินักสวดนักเสกแห่งรัตนโกสินทร์ ท่านได้สอนเคล็ดลับเกี่ยวกับการใช้เวทมนต์คาถาให้เกิดผลสัมฤทธิ์ไว้ว่า การที่ใช้เวทมนต์คาถานั้น ผลสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ก็อยู่ที่ดวงจิตอันสำรวมเป็นสมาธิ และสมาธินี้ก็จัดเป็นบาทฐานแห่งวิปัสสนาญาณ ถึงแม้ว่าปุถุชนเราจะบรรลุได้อย่างสูง ไม่เกินขั้นฌานสมาบัติก็ตาม แต่กระนั้นก็สามารถที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์ได้ตามภูมิของตน ดังเช่น พระเทวทัตหนแรกที่ได้รูปฌานก็ยังสามารถบิดเบือนแปลงกาย กระทำการอวดให้อชาตศัตรูกุมารหลงไหลเลื่อมใสได้ คาถาใดๆก็ตามถ้าหากว่าเราต้องการจะท่องเวทมนต์ให้จำได้ ก็จะต้องทำจิตให้บริสุทธิ์ อาบน้ำชำระสิ่งโสโครกให้สะอาดเสียก่อน แล้วก็นำดอกไม้ ธูปเทียน บูชาพระ แล้วก็ระลึกเพื่อเป็นการขอพรบารมี ให้ท่องเวทมนต์ได้ง่าย และจำได้แม่น เมื่อจะท่องหรือจะใช้พระคาถาใดๆ ทุกๆพระคาถาจะต้องตั้งนะโมสามจบก่อน การใช้เวทมนต์คาถานั้น ผลสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ก็อยู่ที่ดวงจิตอันสำรวมเป็นสมาธิ ส่วนการใช้คาถาบริกรรมนั้น ผู้บริกรรมจะรู้ความหมายของคาถาที่บริกรรมหรือไม่ก็ตาม มิใช่สิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญ เพราะความมุ่งหมายต้องการแต่จะให้สมาธิเท่านั้น ลองสังเกตว่าคำพูดของคนไทยเราแต่ละจังหวัดเหมือนกันหรือเปล่า ภาคเหนือ กลาง ใต้ อีสาน สำเนียงภาษาก็ต่างกัน บทสวดมนต์ เวทมนต์ต่างๆ สำเนียงภาษาก็ต่างกัน บางอย่างผิดเพี้ยนต่างกันไปเลย แต่ทำไมยังมีความศักดิ์สิทธิ์และเห็นผล นั่นก็เพราะความสำคัญอยู่ที่ดวงจิต ซึ่งสำรวมเป็นสมาธิ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูล มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ